สำหรับช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา แน่นอนครับว่าคู่รักหลายๆคู่ ต่างก็มีโมเมนต์หวานกัน จนชุ่มชื่นหัวใจ ซึ่งคู่รักอารมณ์ดีอย่างเป็กกี้ ศรีธัญญากับแฟนหนุ่มฐากูรก็เช่นกันครับ เพราะทั้งสองได้ออกทริปเที่ยวเกาะกูดจังหวัดตราดยาวๆ มาตั้งแต่ช่วงวันตรุษจีนกันเลยทีเดียว โดยมีโมเมนต์หวานๆอย่างพายเรือเล่นด้วยกัน หรือดินเนอร์ภายใต้บรรยากาศพระอาทิตย์ตกก็มีมาให้เห็นแล้ว แต่ทั้งคู่อาจจะเกรงว่าจะน่าเบื่อเกินไปครับ ก็เลยจัดความฮามาให้หนึ่งแชะ โดยภาพขณะที่สาวเป็กกำลังแช่น้ำอยู่ในอ่าง แต่ถ้าส่องดีๆ ก็จะเห็นว่าหนุ่มฐากูรไปยืนทำท่าตลกๆอยู่หลังเสาด้วยครับ นอกจากความหวานจะจัดมาให้แบบไม่มีกั๊กแล้ว ความฮาก็จัดเต็มเหมือนกันครับ สมแล้วที่เป็นคู่รักอารมณ์ดี